อ่ะก็ อี พี ที่สองนะครับของงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนะสูตรนี้ที่รอคอยนะครับที่ได้ เอ่อ งวดที่แล้วนะครับที่ผมจับสองสามสองห้าคือใครจำคลิป อี พี ที่ห้าของผมได้นะครับก็จะรู้ว่าผมจับให้ที่สองสามสองห้าก็คือใช้วิ่งบนตัวเดียวจับประกบคู่กับวิ่งสองตัวนี้รอบที่แล้วนะครับก็คือมาที่ตัวนี้นะครับก็คือเลขห้า สามกับห้านะครับ มันมาที่หลักสิบนะครับรอบนี้ก็ คือ นะ มันชนดับนะครับเลขสองชนดับไม่งั้นสามตัวผมแตกแน่นอนนะครับเราน่าจะได้สามตัวยกช่องเลยนะคือมันไม่ได้เข้าแค่สองตัวจริงๆนะถ้า ถ้ามันไม่ชนนะผมก็พลาดเองด้วยนะก็ยังพูดอยู่ว่าเลขดับอย่าไปนี่มากเลยผมก็ไปเลือกไม่ได้ไม่ได้ตัดสองออกคือผมคิดว่าน่าจะมาที่สองห้าสามได้ประมาณนี้หรือสองห้าหกนะครับคือ หลักร้อยผมผมผมก็มั่นใจสองกับสามนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเลขสองหรือเลขสามทีนี้วิ่งตัวเดียวอ่ะมันมันได้เลขสองงวดที่แล้วนะครับก็อ่ามันได้เลขสองอ่า ตัวเดียวเลยนะครับก็เลยมั่นใจว่า เอ่อเนี่ยเห็นไหมผมคิดว่าน่าจะเลขสองน่าจะเน้นที่หลักหลักร้อยนะแล้วก็สองสามสองห้าอาจจะเป็นตัวโต๊ดก็คือสองห้านะครับ พลาดอย่างแรงเลยนะครับคือเข้ามาเต็มๆเลยนะครับไอ้สองห้าเนี่ยไอ้งวดที่ผมจับสี่ สี่สี่สี่หกมันไม่มารวมนั้นมันได้ มันได้สี่อีกสูตรหนึ่งได้สี่ สี่กับหกผมก็เลยจับสี่สี่สี่หก นะครับดันมาสี่ห้างวดนี้ผมก็คิดว่ามันจะ เอาสองไปอยู่หลักร้อยหรือเปล่าก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสองห้าหกหรือสองห้าสาม โหยังมองดูอยู่นะครับสองก็มาที่ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมจับให้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ อี พี ที่ห้าผมบอกว่า วิ่งบนสองตัวนะประกบกับวิ่งตัวเดียวบนปุ๊บจับเข้าตัวนี้เลยนะครับอ่ะใครรอ อี พี นี้จะได้แค่สองชุดเองนะครับเหมือนรอบที่แล้วเลยก็คือสอง สาม สอง ห้าใครจะเอาชุดนี้ไปจัดลอตเตอรี่ก่อนได้นะครับนะ เออ วิ่งบนตัวเดียวเมื่อวานผมลงให้แล้วนะครับได้อะไร นี่คือวิ่งบนตัวเดียว อี พี แรกนะครับก็ปล่อยไปก่อนเลยงวดที่แล้วก็คือสองนะครับ สองตัวเดียวนะนี่เออตัวไหนนี่ไง สูตรวิ่งบนตัวเดียวคือสองวันนี้คือเก้านะครับถ้าคิดว่าเก้ามาจะมาที่หลักไหน อ่ะไปดูสูตรกันเลยนะครับสำหรับวิ่งบนสองตัวสูตรนี้นะครับ นะเป็นสูตรที่เดินดีอยู่ยังไม่หลุดเลยนะตั้งแต่ที่ผมลงให้นะครับคือทำเป็นสองตัวยังไม่หลุดตอนแรกมันมาเป็นวิ่งตัวเดียวบนก็คือผมใช้แค่ตำแหน่งเดียว อ่าตรงนี้ก็คือใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งแล้วก็บวก หลักหน่วยบนนะครับนะสถิติเขาเดินดีช่วงแรกแล้วก็มาหลุดไปสองงวดพองวดที่สามผมก็เอะใจแล้วเฮ้ยถ้าเพิ่มไปสองแต้มมันมา เออมันมาจริงนะครับแล้วผมเพิ่มสองแต้มมันมานะครับมันมา แต่งวดก่อนมันมาตกที่ตำแหน่งนี้หลักเลขสี่นะครับที่ออกสี่ห้านะครับ ก็คือมาที่ตำแหน่งนี้ นี่คือสถิติเขานะครับนี่ นี่ไง นี่ก่อนนั้นนั้นก็คือมันมา มันมาตัวแรก แต่ มันหลุดมาตรงนี้สองงวดติดผมก็เลยหยุดงวดนี้แต่พอไปดูเฮ้ยมันเพิ่มสองแต้มปุ๊บมันมาผมก็เลยไปทำต่อเป็นวิ่งสองตัวนะครับแล้วก็กลับ งวดที่ออกสี่ห้านะกลับมาเดินที่ตำแหน่งเดิมก็คือตัวแรกนะครับแต่งวดล่าสุดกลับไปตำแหน่งที่สองก็คือห้าซึ่งผมก็เน้นห้าบนอยู่คิดว่าห้าน่าจะมานะครับ ดันไปเน้นร้อยหลักร้อยที่สองไม่คิดว่าจะหามสองห้าสองนะครับ เล่นซัดจุกเลยนะครับแต้มเดียวและเป็นเลขที่เราได้ด้วยนะครับสูตรสองตัวบนผมได้นะครับห้าสองสองห้ามีนะครับ แต่ไม่กันไว้นี่แหละผมพลาดเนี่ยจริง น่าจะกันไว้สักหน่อยมั่นใจเกินนะครับอ่ะทีนี้มาดูสูตรนี้ได้อะไรนะครับ หลังจากที่รางวัลที่หนึ่งออกสี่หกหนึ่ง สองห้าสองนะครับนะ สี่หกหนึ่ง สองห้าสองหลักแสนคืออะไรเลขสี่บวกกันสองครั้งสี่ สองเป็นแปด แปดบวกได้หลักหน่วยคือสองได้สิบ อ่างวดนี้ได้ศูนย์บวกอีกสองแต้มนะครับก็คือเลขสอง วิ่งบนสูตรนี้นะครับก็ยังไม่ ถือว่ายังเดินดีนะครับนะ ยังไม่หลุดนะครับ ไปจับกับสูตรนั้นเลยวิ่งบนงวดนี้นะครับอย่าเพิ่งจับเอาวิ่งบนจากสูตรนี้นะครับ สถิติเดินดียังไม่หลุดนะครับต่อเนื่อง ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์มาที่ตำแหน่งไหน ศูนย์ นี่ก็ศูนย์ อ่ะนี่ก็ศูนย์อ่ะตรงนี้หรือจะเป็นสอง สอง สองนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ x x x ศูนย์ x นะครับ x x ศูนย์อ่ะ สอง x x x สอง x x x สองนะครับ รอบที่แล้วสองมันดันไปชน หลักร้อยด้วยผมก็เลยไม่มั่นใจร้อยอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นที่ร้อยเต็มที่ก็ ถ้าเอาหลักร้อยไปสามก็สามห้าสองผมก็ยังได้โต๊ดนะครับก็ยังคิดอยู่ประมาณนั้นนะผมก็ยังคิดในแง่ดีงวดที่แล้วนะครับ คิดในแง่ดีว่าอาจจะมาสองห้าสามก็ได้หรือสามห้าสอง เออถ้ามาสองห้าหกนี่เต็มแม็กเลยนะครับ นี่งวดนี้ก็คือวิ่งศูนย์กับสองนะครับ ต้องไปดูหลักร้อยว่าศูนย์กับสองจะชนไหมรอบที่แล้ว <laughs> สองตัวนี่มันชนเอ่อ เอ่อเออตรงนี้ไม่ชนนะครับแต่วิ่งตัวเดียวผมชนนะครับอ่ามันมีเลขสามไปชนที่หลักร้อยด้วยงวดที่แล้วก็ คิดว่าเลขก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ไม่สูงมากต่ำๆงวดที่แล้วนะครับ อ่าใครอยากได้สองชุดนี้ก็จับเลยนะครับ เก้าประกบเลยเอาหลักไหนหลักสิบก็ได้เก้าศูนย์ เก้าสองจับไปสองชุดนี้เลยถ้าชอบนะครับ ก็จะได้สองชุดก็คือ เก้าศูนย์ เก้าสอง ชอบไหม ฮะ <laughs> ถ้าชอบบอกอ่ะพิมพ์คำว่าชอบ พิมพ์คำว่าใช่เลย เออ พิมพ์คำว่าชอบนะครับ นะ อ่า พิมพ์คำว่าชอบ ขอมีโชคงวดนี้นะครับ ใครอยากได้สองชุดเด็ด งวดนี้ผมปล่อยเลย งวดที่แล้วก็คือ สองสาม สองห้า ในสูตรนี้ แต่ชุดสรุปผมไม่ได้จับ สองห้า เออ นั่นแหละ แต่สูตรมันเข้านะครับ นะ คิดว่าสองจะมาที่ร้อย ไม่คิดว่าจะมาหน่วย ซึ่งชนดับ งวดนี้ผมจะไม่ยึดดับเลย ก็ เก้าศูนย์ เก้าสอง ใครชอบหาหลักร้อย รอหลักร้อยผม ก็แล้วกัน ถ้ายังไม่มีหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมงวดที่แล้วก็คือมาสองเต็มๆนะครับ งวดนี้ได้ เก้าศูนย์ เก้าสอง ลองจัดไปสองชุดนะครับ ชนกับวิ่งบนตัวเดียว ดูสถิติก่อน นะ หลังจากที่ได้แบบนี้นะครับ งวดนี้ก็คือสูตรนี้ ผมพามาดูสถิติเลย นะครับ สถิติสองงวดนี้นะครับ นะ วิ่งสองตัวนี่งวดห้าศูนย์หก สามห้าหกนะ วิ่งสองตัวได้หกกับแปด วิ่งตัวเดียวสูตรนี้ก็คือเนี่ยแสนบวก หน่วยนะครับ ไม่รู้ช่องไหนไปใช้บ้างตอนนี้ผม งงนะ แสนบวก หน่วยบวกด้วยสามคงที่ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้สี่ จับสี่หก สี่แปด เข้าสี่หกเต็มๆครับ นะ อ่ะวิ่งสองตัวได้หกกับแปด วิ่งตัวเดียวศูนย์บวกหกนะแสนบวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมบวกหกได้หก บวกสามเป็นเก้านะครับ จับเก้าหก เก้าแปด งวดนี้ออกที่เก้าเจ็ดแปด ก็คือมาเป็นคู่โต๊ดนะครับ เนี่ยงวดที่แล้วผมก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่ มันมาตรงๆนะครับ นี่เก้าแปด คือเข้าคู่โต๊ด อ่ะ วิ่งสองตัวงวดนี้ได้อะไร แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด ได้สี่กับหก ส่วนวิ่งตัวเดียว แปด สอง เอ่อ แปด สอง สิบหก สิบหก บวกสาม ได้เก้านะครับ อ่า ได้สิบเก้าป่ะ เออ สิบเก้าก็จับเก้าสี่ เก้าหก ก็มาที่เก้าหก ตรงๆเลยนะครับ เก้าหก เห็นไหมนี่ นะ ผมก็จับให้ดูตั้งแต่แรกแล้วล่ะ อ่ะ ทีนี้วิ่งสองตัวงวดนี้นะครับ ได้อะไร ได้หกกับแปด ส่วนวิ่งตัวเดียว ศูนย์ บวกหก ได้หก บวกสาม เป็นเก้า เก้าเหมือนเดิม จับเก้าหก เก้าแปด เข้าแปด เก้าแปด เลย เก้าแปด อีกแล้วนี่เห็นไหม นี่เข้าเข้าพลาดแค่งวดนี้นะครับ แล้วก็งวดที่นี้ งวดงวดที่เนี่ย งวดที่ออกสี่ห้านะ วิ่งสองตัวได้สี่กับหก ส่วนวิ่งตัวเดียว แปด เก้า สิบเอ็ด บวกสาม เป็นสิบสี่ ผมจับสี่ สี่ สี่ หก มันออกสี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า นี่แหละ พอมันหลุดปุ๊บ มันกลับมาเข้า และจับมาเข้า มันจะเข้าไหม มันก็มีเข้านี่สองงวดติดเลยนะ เออ เก้าแปด เอ้ย เก้าสามงวดติดนะ ใช่ไหม วันนี้เข้าคู่โต๊ด นี่เก้าหก เก้าแปด นะ มีสิทธิ์เข้าอยู่นะงวดนี้นะครับ อันนี้หลุดแล้วก็กลับมาเข้าสองตัว สอง สาม สอง ห้า ก็คืองวดล่าสุดนะครับ วิ่งตัวเดียวได้ได้สองใช่ไหมสอง สาม สอง ห้าเข้าห้า สอง งวดนี้วิ่งตัวเดียวได้เก้า ส่วนวิ่งสองตัวได้ศูนย์กับสองวิ่งบนอ่าจับเลยเก้าศูนย์ เก้าสองใครชื่นชอบ จัดได้เลยครับ นะ คิดว่ามาพิมพ์คำว่ามาแน่นอนนะครับมาแน่นอนเก้าศูนย์ เก้าสองถ้าชื่นชอบ นะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตามด้วยใครที่อยากได้ข้อมูลเร็วๆนะครับผมจะสรุปงวดนี้ผมจะสรุปให้เร็วเพราะว่าผมไล่ดูแล้ว งวดนี้ผมจะสรุปให้สมาชิกรายเดือนเร็วเร็วกว่าปกตินะครับ นะ เร็วกว่าปกติหลักร้อยแล้วก็ออมสินธกสมีให้เหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาออมสินผมผ่านนะครับเก้าห้านะครับ ออมสินผ่านงวดนี้ก็ ใครที่สมัครสมาชิกรายเดือนหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมไม่ ผมไม่มีส่วนส่วนเกี่ยวข้องก็คือทางเป็นแคมเปญทาง YouTube อยู่แล้วนะครับขั้นต่ำห้าสิบขั้นที่สอง หนึ่งร้อยขั้นที่สาม สี่ร้อยห้าสิบ นะก็จะได้ข้อมูลเร็วกว่าเพื่อนงวดนี้ผมสรุปให้เร็วแน่นอนนะครับ ก็ไม่น่าจะพลาดนะงวดที่แล้วก็แค่ พลาดเพราะเลขดับจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจ ไม่งั้นก็คือสามตัวแตกนะ งวดนี้ให้สองตัวไว้ก่อนก็คือเก้าศูนย์ เก้าสองถ้าชอบจัดไป ลอตเตอรี่มี หรือใครจะรอลุ้นหลักร้อยกับผมก็ รอ อี พี ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้โชคดีครับ